สวัสดีค่ะ เที่ยงแล้ว เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อน จะมีใครมาดูไหมนะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ อุ๊ย เข้ามา สิบสี่ คนแล้ว เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนนะ ก็เที่ยงของวันอาทิตย์นะคะ ทุกคนกำลังทำอะไรอยู่คะ อุ๊ย รู้สึกแปลกมากเลยอ่ะ ไม่เคยไลฟ์ตอนเที่ยงเลยนะคะ เนี่ยฟ้ายังสว่าง ปกติจะมาไลฟ์แบบกลางคืนตลอด วันเฉลิมจิตแจ่มใสค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อุ๊ย หกสิบหก คนแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จริงๆไม่คิดว่าจะมีคนมาดูเยอะเลยอ่ะ เพราะว่าไม่เคยไลฟ์ตอนเที่ยงมาก่อน ทุกคนทำอะไรกันอยู่คะ ทำอะไรกันอยู่คะ สวัสดีค่ะ แปดสิบสาม คนแล้ว สวัสดีค่ะ แอนนี่คิดถึง คิดถึงเหมือนกันนะคะ คิดแต่ไม่ถึง คิด คิดแต่ไม่ถึง ดูหรือยังคะ stage ของ Idol Paradise คิดถึงทุกคนมากเลยค่ะ โอ้ย เขินจัง ไม่ได้มาไลฟ์นานมาก ตอนดึกนอน อ๋อ ปกติตอนดึกนอนเหรอคะ จริงๆแล้วแอนอาจจะไลฟ์เมื่อวานตอนสองทุ่มนะคะ แต่ว่าไม่ว่างก็เลยเปลี่ยนมาเป็นวันนี้แทนนะคะ ร้อยคนแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแอนนะคะ วันนี้ก็เราจะมาอัปเดตชีวิตกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ใครมีคำถามอะไรสามารถพิมพ์ถามมาได้เลยนะ ทำอะไรครับ ไลฟ์อยู่ค่ะ ก็เริ่มกันเลยไหม ตื่นเต้นน่ะ ทำไมตื่นเต้นจัง ไม่ได้ไลฟ์นานแล้วค่ะ เราเริ่มจากอะไรดี มา มีใครอยากอัปเดตชีวิตไหมคะ ช่วงนี้ทำอะไรกันบ้าง มีใครออกจากบ้านหรือเปล่า เอาจริงๆช่วงนี้ไม่ควรออกจากบ้านเลยนะคะ เพราะว่าเข้าโควิดรอบสามแล้ว ก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึง น่ารักจัง ขอบคุณค่ะ น่ารักต้องรักมากๆนะคะ <laughs> เออ คือก่อนหน้านี้มันเป็นช่วงสงกรานต์ใช่ไหม แล้ว แล้วหลายๆคนก็อาจจะรู้ คนที่ติดตามเฟซ แล้วก็ติดตาม ไอ จี ของแอนก็จะรู้ว่าแอนไปภูเก็ตมาใช่ไหมคะ แล้วก็มีคนถามเยอะมากเลยว่าแบบมีคนบอกเยอะมากเลยว่าให้ระวังโควิดด้วย ให้แบบว่ารักษาสุขภาพด้วย ก็จะบอกว่าแอนยังไม่ติดนะคะ และอีกอย่างก็คือแบบทริปที่แอนไปภูเก็ตอ่ะเป็นทริปที่ค่อนข้างจะระมัดระวังมากเพราะว่าเราค่อนข้างหาที่ส่วนตัวคือแอนไปกับญาติทั้งหมดเลยคือเป็นครอบครัวเดียวกันหมดเลยแล้วก็เราไปอยู่ประมาณ สองสาม ที่ไปไปหนุมานเวิลด์ซึ่งเป็นแบบเป็นเครื่องเล่นค่ะแต่ว่าเขาก็ให้เล่นเป็นเซตๆแล้วก็ไปเรือยอชต์กันเป็นเรือยอชต์ส่วนตัวนะคะไม่ต้องเป็นห่วง คือแบบเป็นทริปสงกรานต์ที่ ตอนไปอ่ะรู้สึกเหมือนจะเป็นทริปสุดท้ายของชีวิตแล้ว <laughs> ไม่เพราะว่าแบบคิดว่าถ้าเราไม่รีบเที่ยวก่อนเราอาจจะไม่มีสิทธิ์ได้เที่ยวเลยอะไรเงี้ย ก็เชื่อว่าหลายๆคนก็อยากเที่ยวใช่ไหมคะ ก็ ดูคลิปไปก่อนเนาะแอนคิดว่าอีกสักประมาณ <laughs> ปีสองปีก็น่าจะดีขึ้นค่ะ สำหรับโควิดนะคะ เข้ารอบสามแล้วก็อยากให้ทุกคนระวังตัวกันด้วยนะคะเพราะว่า แบบ ครั้งเนี้ยมันเริ่มใกล้ตัวเรามากขึ้นใช่ไหมก็อยากให้ทุกคนใส่แมสล้างมือบ่อยๆใครที่แบบว่า อยู่ในแบบกลุ่มเสี่ยงหรือว่าอะไรเงี้ยแอนก็อยากจะให้กำลังใจว่าแบบ คือคือแบบมัน มันเป็นเรื่องที่เราแบบระวังได้ค่ะทุกคนถ้าเราใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะอย่าตูมโอเคไหมแต่ว่าก็ห้ามห้ามวางใจเด็ดขาดเลยนะคะ อ่านคอมเมนต์แป๊บนะคะกินอะไรหรือยังครับกินข้าวเช้าแล้วค่ะแอนกินโอวัลตินกับครัวซองไปค่ะแต่ว่าข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินค่ะรอไลฟ์เสร็จก่อน ทุกคนล่ะกินข้าวกันหรือยัง อาหารช่วงโควิดทำอะไรกินดี <laughs> คืออืมทำอะคือแอนเป็นคนที่ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องอาหารเลยนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ที่จะทำกินก็ ไม่รามยอนก็คือมาม่าเกาหลีหรือไม่ก็มาม่าไทยหรือไม่ก็ข้าวไข่เจียวข้าวไข่ดาว หรืออาจจะซื้อกับข้าวมาค่ะ ซื้อกับข้าวนอกบ้านมากินที่บ้านนะคะหรือว่าสั่ง สั่งออนไลน์ <laughs> สั่งข้าวออนไลน์สั่งเขาเรียกว่าอะไรอะ Delivery อะค่ะ ใช่ พื้นที่พื้นที่เปิดไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะอย่างที่แอนนี่ไป อ๋อ ใช่คือกลางแจ้งใช่ไหมคะเพราะว่าแบบโดนแดดอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเชื้อโรคก็หาย <laughs> หนูไม่รู้ หลงเข้ามาครับสวัสดีค่ะคุณภูชิตเหรอคะที่หลงเข้ามานะคะไม่ทราบว่าออกไปหรือยังคะก็แอนนี่นะคะฝากด้วยค่ะ ใครที่เอ่อกำลังดูไลฟ์อยู่แล้วก็ยังไม่รู้จักนะคะหนูคือแอนนี่นะคะแอนนี่ เอ เค พี ค่ะก็ตอนนี้ก็ร่วมรายรายการ Idol Paradise อยู่นะคะทางช่องสามจะมีวันพรุ่งนี้เวลา หกโมงยี่สิบ นะคะวันนี้เราก็จะมาอัปเดตชีวิตโควิดรอบสามกันค่ะว่าทุกคนเป็นไงกันบ้าง แล้วก็หลังจากที่แอนกลับมาจากทริปภูเก็ตอะ แอนก็อยู่แต่บ้านเลยค่ะทุกคน แอนกักตัวเกิน สิบสี่ วันแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> คือแบบว่าอยู่บ้านอยู่บ้านอย่างเดียวเลย วันนี้ก็อยู่บ้านนะคะ เห็นแต่งตัวแต่งหน้าอย่างนี้ก็อยู่บ้านนะคะ แต่ว่าเพื่อมาไลฟ์ให้ทุกคนดูเราก็เลยต้องแต่งตัวสวยเพื่อมาเจอทุกคนนะคะ ใครที่เหงาๆก็ดูไลฟ์แอนแอนจะอยู่เป็นเพื่อนเองค่ะ ถ้าเกิดว่าไลฟ์นี้มีคนดูเยอะหรือว่าแบบว่าชอบให้แอนมาไลฟ์แอนก็จะมาบ่อยๆนะคะ ทุกคนจะได้หายเหงากัน เพราะว่าช่วงนี้แอนก็เหงามากเหมือนกัน อยู่บ้านช่วงโควิด คือแอนได้แบบทำอะไรหลายอย่างมาก <laughs> ได้ดูหนัง ได้ทำอาหาร ได้แบบว่า เปิดประสบการณ์หลายอย่างที่แบบว่าเราไม่เคยทำนะคะ